สวัสดีค่ะ ครูชื่ออรัญญาชำนาญวาดหรือเรียกสั้นๆว่าครูกังฟูก็ได้นะคะ ครูสอนอยู่โรงเรียนชุมชนวัดบางโพ แม่นางวิทย์อุปการี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง เมื่อ อี พี ที่แล้ว นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาศึกษาโจทย์ปัญหาในแบบอื่นๆ โดยใช้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรในการแก้ปัญหา ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้นักเรียนจะสามารถเขียนระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรแทนโจทย์ปัญหา และแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร พร้อมทั้งตรวจคำตอบและหาความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ค่ะ
ทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร หนึ่ง อ่านโจทย์ให้เข้าใจ สอง วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามและที่โจทย์กำหนด สาม คิดวางแผนการแก้โจทย์ สี่ กำหนดตัวแปรให้เหมาะสมกับเงื่อนไขของโจทย์ และ ห้า แก้สมการให้รอบคอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกับเงื่อนไขของโจทย์ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เมื่อเฝ้าดูนกกระจาบบินจับดอกบัวในสระน้ำแห่งหนึ่ง พบว่าถ้านกจับดอกบัวดอกละตัว จะเหลือนกหนึ่งตัวที่ไม่มีดอกบัวให้จับ และถ้านกจับดอกบัวดอกละสองตัว จะเหลือดอกบัวหนึ่งดอกที่ไม่มีนกจับ อยากทราบว่าในสระนี้มีดอกบัวกี่ดอกและนกกี่ตัว มาดูวิธีทำนะคะ ให้ x แทนจำนวนนกกระจาบทั้งหมด และ y แทนจำนวนดอกบัวทั้งหมด ถ้านกจับดอกบัวดอกละหนึ่งตัว จะต้องมีนกที่จับดอกบัวอยู่ y ตัว แต่โจทย์กำหนดว่าเหลือนกหนึ่งตัวที่ไม่มีดอกบัวให้จับ จะได้สมการเป็น x ลบ y เท่ากับหนึ่ง เป็นสมการที่หนึ่ง ถ้านกจับดอกบัวดอกละสองตัว จะมีดอกบัวที่นกจับอยู่ x ส่วนสองดอก แต่โจทย์กำหนดว่าเหลือดอกบัวหนึ่งดอกที่ไม่มีนกจับ จะได้สมการเป็น y ลบ x ส่วนสองเท่ากับหนึ่ง เป็นสมการที่สอง จากนั้นนำสมการที่สองคูณด้วยสอง จะได้ สอง y ลบ x เท่ากับสอง เป็นสมการที่สาม นำสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สาม เราจะได้ y เท่ากับสาม จากนั้นแทนค่า y ด้วยสามในสมการที่หนึ่งจะได้ x ลบสามเท่ากับหนึ่ง x จะมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นในสระนี้มีดอกบัวสามดอกและนกกระจาบสี่ตัวค่ะ เราลองตรวจคำตอบดูนะคะ ถ้านกจับดอกบัวดอกละตัว จะเหลือนกหนึ่งตัวที่ไม่มีดอกบัวให้จับ จะได้สี่ลบสามเท่ากับหนึ่งตัว ถ้านกจับดอกบัวดอกละสองตัว จะเหลือดอกบัวหนึ่งดอกที่ไม่มีนกจับ จะได้สามลบสี่ส่วนสองเท่ากับหนึ่งตัว ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขในโจทย์ค่ะ ค่ะ ก่อนจะเริ่มตัวอย่างที่สอง ครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาดังนี้ค่ะ ครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวสองคน พี่สาวและน้องสาวอายุรวมกันเท่ากับยี่สิบปี ถ้าพี่สาวอายุมากกว่าน้องสาวหกปี แต่ละคนจะมีอายุเท่าไหร่ ข้าวปั้นเสนอแนวทางการแก้โจทย์ปัญหาข้างต้นให้กับข้าวหอมว่า ต้องใช้ความรู้เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แต่ข้าวหอมบอกว่า ถ้าใช้ความรู้เรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรจะง่ายกว่า นักเรียนเห็นด้วยกับใครเพราะเหตุใดคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนเห็นด้วยกับใครคะ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีแก้โจทย์ปัญหาตามที่ข้าวปั้นและข้าวหอมเสนอมานะคะ ข้าวปั้นใช้ความรู้เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โดยให้ m แทนอายุของน้องสาว เนื่องจากพี่สาวอายุมากกว่าน้องสาวหกปี ดังนั้นพี่สาวจะอายุ m บวกหกปี และพี่สาวและน้องสาวอายุรวมกันเท่ากับยี่สิบปี จะได้สมการเป็นวงเล็บ m บวกหกบวก m เท่ากับยี่สิบ สอง m บวกหกเท่ากับยี่สิบ สอง m เท่ากับสิบสี่ m เท่ากับเจ็ด ดังนั้นน้องสาวอายุเจ็ดปี และพี่สาวอายุเท่ากับเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามปีนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นวิธีของข้าวหอมนะคะ ซึ่งข้าวหอมใช้ความรู้เรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร โดยกำหนดให้ x แทนอายุของพี่สาว และ y แทนอายุของน้องสาว เนื่องจากพี่สาวอายุมากกว่าน้องสาวหกปี จะได้สมการเป็น x ลบ y เท่ากับหกเป็นสมการที่หนึ่ง และเนื่องจากพี่สาวและน้องสาวอายุรวมกันเท่ากับยี่สิบปีจะได้สมการเป็น x บวก y เท่ากับยี่สิบเป็นสมการที่สอง นำสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองจะได้ สอง x เท่ากับยี่สิบหก x เท่ากับสิบสามแทน x เท่ากับสิบสามในสมการที่สองจะได้สิบสามบวก y เท่ากับยี่สิบ y เท่ากับเจ็ด ดังนั้นน้องสาวอายุเจ็ดปีและพี่สาวอายุสิบสามปีค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเห็นไหมคะไม่ว่าเราจะใช้ความรู้เรื่องใดในการแก้ปัญหาคำตอบของเราก็จะมีค่าเท่ากันค่ะ ซึ่งการเลือกใช้ความรู้เรื่องใดในการแก้ปัญหาขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นความซับซ้อนของเงื่อนไขในปัญหาความยากง่ายของการแก้สมการหรือระบบสมการที่สร้างขึ้นรวมถึงความถนัดและประสบการณ์ในการแก้ปัญหาของนักเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ
ตัวอย่างที่สองวิมลมีเงินเก็บอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ส่วนหนึ่งนำไปฝากธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งนำไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ สิ้นปีมีรายได้รวมกัน สี่พัน บาท อยากทราบว่าวิมลนำเงินไปลงทุนแต่ละประเภทเท่าใด มาดูวิธีทำนะคะ ให้ x แทนเงินที่วิมลนำไปฝากธนาคาร y แทนเงินที่วิมลนำไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล วิมลมีเงินอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท จะได้สมการเป็น x บวก y เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนที่ฝากธนาคารได้รับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่ลงทุนได้รับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ สิ้นปีมีรายได้รวมกัน สี่พัน บาท จะได้สมการเป็น สองส่วนร้อย x บวก สี่ส่วนร้อย y เท่ากับ สี่พัน หรือ x บวก สอง y เท่ากับ สองแสน เป็นสมการที่สอง จากนั้นนำสมการที่สองลบกับสมการที่หนึ่งจะได้ค่า y เท่ากับ แปดหมื่น แทนค่า y ด้วย แปดหมื่น ในสมการที่หนึ่งจะได้ x บวก แปดหมื่น เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น x เท่ากับ สี่หมื่น ดังนั้นวิมลนำเงินไปฝากธนาคาร สี่หมื่น บาท และนำเงินไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล แปดหมื่น บาทค่ะ
เราลองมาตรวจคำตอบดูนะคะ ส่วนที่ฝากธนาคารได้รับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จะได้ สองส่วนร้อยคูณ สี่หมื่น เท่ากับ แปดร้อย บาท วิมลได้รับดอกเบี้ยจากการฝากธนาคาร แปดร้อย บาทค่ะ ส่วนหนึ่งนำไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ จะได้ สี่ส่วนร้อยคูณ แปดหมื่น เท่ากับ สามพันสองร้อย บาท วิมลได้รับดอกเบี้ยจากการฝากธนาคาร สามพันสองร้อย บาท สิ้นปีมีรายได้รวมกัน สามพันสองร้อย บวก แปดร้อย เท่ากับ สี่พัน บาท วิมลนำไปฝากธนาคารและนำไปลงทุนเพื่อรับเงินปันผลเป็นเงิน แปดหมื่น บวก สี่หมื่น เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท วิมลมีเงินเก็บอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขในโจทย์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้ และกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย